สาม ติสรณคมนิยเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระติสรณคมนิยเถระ พระติสรณคมนิยเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนได้กล่าวว่า หนึ่งร้อยหก ข้าพเจ้าเป็นคนเลี้ยงดูมารดาและบิดาอยู่ในกรุงจันทวดี มารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นคนตาบอด ข้าพเจ้าเลี้ยงดูท่านทั้งสองอยู่ในครั้งนั้น หนึ่งร้อยเจ็ด ครั้งนั้นข้าพเจ้านั่งอยู่ในที่สงัดจึงคิดอย่างนี้ว่า เราเลี้ยงดูมารดาบิดาอยู่จึงไม่ได้บวช หนึ่งร้อยแปด มวลมนุษย์ถูกความมืดมนอนธการปิดบังไว้แล้ว ถูกไฟสามกองแผดเผาอยู่ เมื่อเกิดความเป็นเช่นนี้ขึ้นแล้วไม่มีใครจะเป็นผู้แนะนำ หนึ่งร้อยเก้า บัดนี้พระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นแล้วในโลกประกาศคำสั่งสอนให้รุ่งเรือง สัตว์ผู้ใคร่บุญอาจเพื่อจะถอนตนขึ้นได้ หนึ่งร้อยสิบ ข้าพเจ้ารับสรณะสามแล้ว รักษาให้บริบูรณ์ด้วยกรรมที่ข้าพเจ้าได้ทำไว้ดีแล้วนั้น ข้าพเจ้าจึงพ้นทุกขติได้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ข้าพเจ้าได้เข้าไปหาสมณะนามว่านิสภะ ผู้เป็นอัครสาวกของพระพุทธเจ้าแล้ว รับสรณคม หนึ่งร้อยสิบสอง ครั้งนั้นเหล่าสัตว์มีอานุภาพประมาณแสนปี ข้าพเจ้าได้รักษาสรณคม ให้บริบูรณ์ตลอดระยะเวลาเท่านั้น หนึ่งร้อยสิบสาม เมื่อจิตดวงสุดท้ายกำลังจะไปอยู่ ข้าพเจ้าระลึกถึงสรณคมนั้นได้แล้ว ด้วยกรรมที่ข้าพเจ้าได้ทำไว้ดีแล้วนั้น ข้าพเจ้าจึงได้ไปเกิดยังสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ หนึ่งร้อยสิบสี่ เมื่อข้าพเจ้าอยู่ในเทวโลกได้ประกอบแต่บุญกรรมไปถึงภูมิประเทศใดๆ ไปถึงภูมิประเทศใด ย่อมได้เหตุแปดประการในภูมิประเทศนั้นๆหนึ่งร้อยสิบห้า คือหนึ่งข้าพเจ้าได้รับการบูชาทุกทิศ สอง เป็นผู้มีปัญญาหลักแหลม สาม เทวดาทั้งปวงย่อมประพฤติตาม สี่ ได้โภคสมบัตินับไม่ถ้วน หนึ่งร้อยสิบหก ห้า เป็นผู้มีผิวพรรณดั่งทองคำ หก เป็นผู้มีไหวพริบในทุกเรื่อง เจ็ด เป็นผู้ไม่หวั่นไหวต่อมิตร แปด มียศฟุ้งขจรไป หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ข้าพเจ้าเป็นจอมเทพครองเทวสมบัติแปดสิบชาติ มีเหล่านางอัปสรได้เสวยทิพยสุข หนึ่งร้อยสิบแปด ข้าพเจ้าเป็นพระเจ้าจักรพรรดิเจ็ดสิบห้าชาติ ได้เป็นพระเจ้าประเทศราชอันไพบูลย์นับชาติไม่ถ้วน หนึ่งร้อยสิบเก้า เมื่อถึงภพสุดท้ายข้าพเจ้าประกอบแต่บุญกรรม ได้เกิดในตระกูลพราหมณ์มหาศาลมั่งคั่งที่สุดในกรุงสาวัตถี หนึ่งร้อยยี่สิบ เวลาเย็นวันหนึ่งข้าพเจ้าต้องการจะเล่นจึงออกจากนครมีพวกเด็กๆห้อมล้อมเข้าไปยังสังฆาราม หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ณ ที่นั้นข้าพเจ้าได้พบสมณะรูปหนึ่งผู้หลุดพ้น ไม่มีอุปธิ ท่านแสดงธรรมแก่ข้าพเจ้าและได้ให้สรณะแก่ข้าพเจ้า หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ข้าพเจ้าได้ฟังสรณะแล้ว ระลึกถึงสรณะของข้าพเจ้าได้ นั่งอยู่บนอาสนะเดียวได้บรรลุอรหัตผลแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ข้าพเจ้าเกิดได้เจ็ดขวบ ก็ได้บรรลุอรหัตผล พระพุทธเจ้าผู้มีพระจักษุ ทรงรู้คุณสมบัติของข้าพเจ้าแล้ว จึงประทานอุปสมบทให้ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ในกัปที่นับมิได้นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ถึงสรณะทั้งหลาย กรรมที่ข้าพเจ้าได้ทำไว้ดีแล้วเพียงนั้น แสดงผลแก่ข้าพเจ้าในอัตภาพสุดท้ายนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สรณะข้าพเจ้าก็รักษาไว้ดีแล้ว ใจข้าพเจ้าก็ได้ตั้งไว้มั่นแล้ว ข้าพเจ้าเสวยยศทุกอย่างแล้ว ได้บรรลุบทไม่หวั่นไหว คือนิพพาน หนึ่งร้อยยี่สิบหก บรรดาท่านที่ต้องการจะฟังจงฟังข้าพเจ้ากล่าว ข้าพเจ้าจะบอกบทอันเป็นประโยชน์ที่ข้าพเจ้าเห็นเองแก่ท่านทั้งหลาย หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด พระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นแล้วในโลก ศาสนาของพระชินเจ้าแผ่ไปอยู่ พระองค์ทรงลั่นอมตะเพรีบรรเทาลูกศรคือความเศร้าโศกได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ท่านทั้งหลายควรทำอธิการ ในนาบุญที่ยอดเยี่ยมตามกำลังของตน ท่านทั้งหลายจะพบพระนิพพาน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ท่านทั้งหลายจงรับสรณะสาม จงรักษาศีลห้า ทำจิตให้เลื่อมใสในพระพุทธเจ้าแล้ว จะทำที่สุดทุกข์ได้ หนึ่งร้อยสามสิบ พวกท่านทุกคนจงถือข้าพเจ้าเป็นตัวอย่าง รักษาศีลแล้วก็จักบรรลุอรหัตผลได้โดยไม่นานเลย หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด พระติสสสรณคมะ นิยเถระกราบทูลว่า ข้าพระองค์เป็นผู้ได้วิชาสามมีฤทธิ์ ฉลาดในเจโตปริยญาณ แต่ข้าพระองค์ผู้มีความเพียรมาก ข้าพระองค์เป็นสาวกของพระองค์ ขอถวายบังคมพระยุคลบาทของพระศาสดา หนึ่งร้อยสามสิบสอง ในกัปที่นับมิได้นับจากกัปนี้ไป ข้าพระองค์ได้ถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นสรณะ จึงไม่รู้จักทุกขติเลย นี้เป็นผลแห่งการถึงสรณะ หนึ่งร้อยสามสิบสาม คุณวิเศษเหล่านี้ คือปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหก ข้าพระองค์ได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระติสรณคมนิยะเถระ ได้พาสิทธิคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้ ติสรณคมนิยะเถราปทานที่สามจบ